สวัสดีครับ คิวแสนดีครับ พามาดูรถมอเตอร์ไซค์ครับ
เปิมเลยเปิมละลายแล้วเปิม
What?
ราดราดไอ้ตรงแฮนด์นี่ได้ราดตรงนี้เลย
What?
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอาคนนี้เอาดิอ๋อ
พี่ฟิวบอกว่า ให้พี่อ้นเปลี่ยนแทนให้หน่อยนะ
เปลี่ยนแฮนด์ก็ได้อะไร
เนี่ย ไม่
ปั๊บปั๊บจัง
ดัด
ดัดเอาไปเลย
นี่ครับเครื่องรถยนต์ครับ
ผมเลือก
ถอดออกแล้วครับ
ได้ไหม ดูก่อนอ่ะจะปล่อยครับ
เครื่องรถยนต์
ได้ไหม โดนมันเบี้ยวมันเบี้ยว
นี่ครับ ถอดออกโล่งเลยครับนี่ครับโล่งเลยครับ
ไปไหนไป ข้างหน้าอีกนิดนึง
ไม่ถึงนะ
ต่อมา
ตัดจบแบบเท่
ตั้งระบบใหม่ครับ เครื่องรถยนต์ครับ
ยังไงดีวะ
มาตั้งระบบใหม่
มันแรง
ๆ
อุ่นๆนะ คือมันละลายไง
เครื่องมันต้องดับครับสตาร์ทไม่ติดต้อง
เอาผ้ามาผ้าจุ่มน้ำเลยไหม
เอาออกมาซ่อมแซมใหม่ครับ
เออต้องเอา ราดราด เอามันไปราดอุ่นมันจะเกิด มันจะแข็งไงแข็งปั๊บเลย
นี่ครับสาวครับสาวก็มาครับ
ต้องรัดข้างใน
สาวครับ
เจ้าเจ้าอะไรผัวใคร
นี่ครับเครื่องรถยนต์ครับ
ทุบทุบมันนิดๆก็ได้
ไปดูครับ จะถอดออกหรือไม่ครับ จะถอดได้หรือเปล่า ต้องเอาแก๊สลนเอาครับ เอาเครื่องตัดลนเอา
แดงเกินกันนี่นะ เบื่อเสร็จเลย
เออเบาๆเบาๆ
ฮะ
ไปเองแล้ว
พอแล้ว
กดทางที่หน่อยหนึ่งไปไหน
ลงไปลงไปกดเลย
เดี๋ยวมันไปโดนที่นู่นเลย
พอไม่หันเลยดูไปแล้ว
ลองใส่ใส่ดูก่อนให้มันเย็นแล้วก็ใส่ดูก่อน
อืมนี่ก็หลายโมงแล้ว ไม่นี่มันจะเป็นรอยนี่ มันเป็นอะไรเนื้อ มันร้อน ได้หรือว่า ได้เนี่ย นี่เนี่ยได้ไหม เหมือนเหมือนมันตกใช่ไหมหรือเปล่ามันมันมันตกด้วยไหม อืม มันเฮียมันตกด้วยดึงดึงไว้ดิ ละลายดิ เดี๋ยวมารถอีกเลย
อะไร
ละลายดิร้อนนะไง
พอเบี้ยวครับพอล้อมอเตอร์ไซค์เบี้ยว
รอ
ก็มาดัดใหม่
ไปดูที่นู่น
จะต้องดัดตรงนี้ด้วยบ่ดัดตรงนี้แล้วก็งอขึ้นหนึ่งบ่ ดัดเสียงตรงนี้ เห็นไหม เราผ้าได้จุ่มน้ำมาชุบ คนที่ขับไปใช่ไหมเขาเขาเขาซ่อมให้เรา
หาเอาฟางให้วัว ไปเอาฟางให้วัว
มือสิริ ทำตรงนั้นไม่ได้ตังค์
จะหล่นอีกแล้วครับ
จับไหมครับ จับไหม <laughs>
ลงมา
ยกขึ้นไหม
เรามาก็ได้ น้องสาวบอกเลย
จะพยายามนะอย่าขับยกล้อด้วยยกล้อหัก ผมอยู่ตรงนี้ น่าจะโอเคตรงนี้ น่าจะ
ใช้กินแล้วลองใส่ดู
เออดีก็ได้วิวไม่มันไม่เหมือนกับ
มาดูเครื่องต่อครับ
เดี๋ยวมีอุปกรณ์ให้ลนได้ได้ได้
เครื่องไม่แรงก็ต้องถอดออกมาซ่อมแต้มใหม่ครับ ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมครับ
เปลี่ยนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนนี่แล้วนะขอเลย
เดี๋ยวมาดูเครื่องรถนี้ต่อครับ ครับ ลูกค้าเอารถมาต้มครับ ครับเครื่องครับ
นี่หวัง นี่ ดำเลย
ลูกค้าว่ารถไม่แรงครับเขาเอามาต้มครับ ให้แรงคูณสองนะครับ ให้เจ้าแก่ตายันต้มให้ครับ
เย็นรอง อันนี้รองไม่เป็นรอง เออเป็นรอง เดี๋ยวมันลงนะเดี๋ยวมันลงเป็นรอง
มานี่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 
รองมากเลย
นี่ นี่มันเปียกแล้ว
รอง
เฮ้ย นี่ ไอ้ยายา ไม่เกี่ยวไอ้ปลามันเถียงหนู เล่นน้ำเรียกก็ไม่ยอมมา มันไม่กล้าอุ้มเดี๋ยวมันกระโดดลงอีก
ดัดดีไหม เออมันเป็นร้อยแต่มันลง เกิดสนามจะนับ ใบปัดนะใบปัดเราปัดนี่ไง ใบปัดมาปัดดู
นี่แล้ว
ปัดไม่ได้ก็เอา เดี๋ยวหาใบปัด มันเป็นเหมือนใบกระดาษทราย เปิดตู้ลำโพงแล้ว
ลูก โอ้ เราลูกสาวนักเขียวสิ เอากุญแจไปเล่นแล้ว
นี่มัน
อะไร เขาจะรู้เหรอนี่เขียวเก็บไว้ไหนหรอ
จะเปียกไว้ผ้าแห้ง เดี๋ยวผ้าแห้งด้วย
เออแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ผ้าแห้ง
นู่ถอดยังไงให้อะไรหาย
อืมอะไร
จะรู้เหรอ
ผ้าเดี๋ยวผ้าแห้ง อะไรหาย
ไอเหล็กไอเนี่ย
เหล็กครอบ
หายไปไหนวะ
หรือว่าติดอยู่กับเบรก อันนี้จะไปมือต่อเลยบอก อันนี้ทำไงดีวะ เพาะไหม เพาะเลยครับเพาะมันไม่เป็นไรเลยครับ
เพราะคนสีทับเดี๋ยวมันลงทุนไปมันก็เป็นเพลงไปแล้ว
ไหนมอเปล่า
วางมานะ
เอาตัวเปล่าไปตัวเล็กๆอีใช่ไหมนะใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
เขาอิงก็อีโง่เนาะ อีวงโง่
โอ้
เอาขาตั้งไปเลย
ถอดล้อก่อนเนาะ
ไม่เอาขาตั้งลงแน่ เอาขาตั้งคู่เลย
ทุกอย่างเลยจะตั้งคู่เลย ถอดล้อเคาะดีสุด
พี่อิงแมงน้องกินน้อยพี่อิงแมงน้องมามันน้อย
ล้อก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายอย่างเลย
ไม่กินได้เป็นหรอกอีกที่แต่ละอย่าง
ไอ้อ้วน อ้วน ที่เองชนไอ้เปาตรงเนี้ยหัวมันเลือดเลย เป็นแผลตรงนี้ มันเลือดนี่
โอ้ยจะ
เอาเอาอะไรมาลองหน้าก็ได้
ฮะ
เอาไม้มาลองลอง
อะไรเรา
มือ
ทุกวันนี้ต่อปากต่อคำ
สองตัว
ฮะ มีแต่ดินเลย กินดินอร่อยไหมน่ะ
เจ็บด้วย
ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ ทั้งหมดไหม
มีเสียงพูดก่อนนะก่อน
ไม่เยอะ คือน้ำมันไหล
ไม่รู้ไม่รู้ เปิดเรียนยากไหมพี่เปิด
ไม่
เรียนทำอะไร
แกะเครื่องประกอบเครื่อง
เดี๋ยวนี้ไงเครื่องนี้ เครื่องมาใส่
อันนี้ครูให้ทำเครื่องเครื่องสูบน้ำอะไรก่อน
อ๋อเครื่องเบนซินดีเซล
ใช่
สูบเดียว
สอง
อีกสองสูบเหรอ
ยัง
ผมผมไม่ค่อยพูดก็ขออะไรไปเลยครับ
อันนี้หนึ่งอยู่
ผมพูดน้อยครับ
พี่ตาสุดเดียวสุดท้อง
เอ้า ถ้าสองเครื่องมันก็เป็นสองเลยเนาะ
ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับ
เออเดี๋ยวนี้
สองเครื่องมันก็เป็นสองสูบแหละดูผิดอะไร
อ๋อ ที่ตรงนี้มีกลองน้ำมัน
ครูให้ถอดแต่เครื่องเดิมๆจนจำได้เลย
ป้าใส่รวมกันหมดเลยนะ
ไม่ไม่ต้องใส่นี่ตัวตรงนี้
ฮะ
เกียรหาเอาเบอร์สิบสองมา
ไม่ไปเอากลอง
เดี๋ยวบอกเบอร์สิบสองมาไม่ไอ้นี่ใส่นี่ใส่ไอ้ชาร์จ
สองสองสองอันนั้นแหละ
มาดูเครื่องต่อครับ
ไม่ต้องละไม่ต้องละ
แล้วแต่ว่า
อะไรป้าใส่
พวกเครื่องนี้มันน็อตมันเยอะนะ เราต้อง ถอดไปว่าถอดตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นคืน
เคยเจอปัญหารถเหลือไหมคะ
แต่ก่อนมีแต่ไม่พอนะ
อันนี้มันไว้ทำอะไรปะ
น็อตนี่แต่ก่อนมันมันจะโดนท่อเสียง่ายนี่เราคิดอย่างนี้
น็อตไม่เหลือหรอกแต่น็อต
อันนี้ไอดีอยู่ตรงไหน
นี่ไงไอดีข้างบนนั่นแหละ
นี่
แล้วกี่สูบเนี่ย
สี่
รู้ได้ไงคือบอก
เก่ง
คือบอก
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่
หัวฉีดนะ ใช้ใช้ดูตรงไหนอ่ะ
เหนื่อยเตอ ไม่รู้
อ้าว
ครูบอกว่าดูตรงไหนวะ
นับเอา
นี่ครูสอนมัน
สอนแล้ว
ไว้
เดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อ
ให้ครูหมดแล้ว
ปกติดูแต่ตรงข้างบนนี้
หนูหัวฉีดนะ
ใช่
แป๊บหัวฉีด สีก็สีสีหัวก็สีนั่น
อะไร
ดูท่อไอเสียก็ได้
ป๊าป๊าไปไหนลูก
ดูท่อไอเสียก็ได้ดูนี่ก็ได้ท่อไอดีก็ได้
นี่ไปดูน้องหน่อย ไปดูน้องแม่นั่นช่วยพ่อนี่เฮ้ย
ดูเข้าสีตัว
เธอ
พูดอะไรวะ
มาจากไหน
ไงนั่นแหละ
พูดเสียงว่าบอก
เนาะเกี่ยวอะไร
ไม่เป็นไรวะ แม่กูมั่งกู
ตีนกับขาเลยนะ
วันเองประกอบคนเดียวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ทำ
แน่แน่ปล่อยน้องปล่อยน้อง
เกียวไม่ได้ทำ
อีปล่อยน้อง
อิงปล่อยน้อง
อะไรกองมาแล้ว
วันนี้ก็สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที
บอกแบน
แบนหรืออะไร
ครับ เย็นแล้วครับ
แบนก็ได้อะไรก็ได้
แบนหรืออันนั่นหรอหรืออันแบน
เหยื่อตอนเย็นครับ
อ่ะ ไม่ทำไมนี่เบี้ยวหรอวะ
ช่วงเย็นช่วงเย็น
อันนี้อันนี้ไปเก็บเลย ชุดนี้
เก็บหลังออกมาเลย
อืมเอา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 ลังใหม่มา ก็น็อตก็เยอะอยู่เกือบทั้งเครื่องอะ
ใส่เยอะไหม
เยอะอยู่ ต้องเยอะใจแล้ว น้ำน้ำอะไรวะน้ำกลับ น้ำกลับเราอุดเลยดีกว่านะ
จับไก่แล้ว จับไก่
ไม่ต้องใช้
ไม่เคยย้ายหมูมาเล่นน้ำ เว้ย เฮ้ย ทำคนอื่นเลอะเลย
ในน้ำกลับนี่อุดเลยดีกว่าเกียว ท่อน้ำกลับเนี่ยไม่ได้ใช้หรอก
เดี๋ยวก็ทำน้อง
ทำให้เครื่องร้อนในตัวนี้แหละเกียว
เฮ้ยมา
โอ้ยแล้วก็ไม่ได้รู้ตั้งแต่แรก
จะถอดอะไรออกครับ
นี่ท่อนี่น้ำนี่ต้องอุดไว้
อุดไว้
อุดไว้ดีมันน้ำมันจะได้หมุนกลับ ไม่ต้องมา น้ำมันไหลกลับเพราะน้ำ กลับเข้าเครื่องคือ
อันนี้ใส่น็อตเยอะไหม
ตอนนี้อุดไว้ เชื่อมอุดเลย
ดูอ่ะ
เปล่าเปล่า
ไปเอาออกก็เถียงเด้อ ไปยังไม่
ให้อิงไปไหน
ไปข้างหน้าแล้วอีน้อง
มันเอาน้ำไปสาดไก่นั่นนะ
เนี่ยท่อนี้ต้องอุดนะ มันไม่ได้อุดให้หรอก มันทำมาเพื่อให้เครื่องมันร้อน
แน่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 
อะไร เออนายานอันนี้ก็เบี้ยวดิ
ไหน
นี่
อ้าว
ไป
โอ้ไอ้นี่ทำไม เครื่องเครื่อง
เข้าบูเลย นี่กัน
ไหนครับบูเลย
นี่ครับ
ไหนตรงไหนครับ
ต้อมโครถเสร็จแล้วครับ จะไต่คืนครับ
นี่นะเครื่องนะครับ อันนี้เลย อืมนี่เลย
อะไรอีก
เออ นี้
ไม่มีนะ
เออหมุนนั่นนี่นะว่ามันดูดน้ำเข้านะ ดูดน้ำแค่นี้ครับก็อุดมึนหน้าว่าอะไรมันมึนนะธรรมดาที่ไหน ตัวโคน
ก็ไปดูคลิปตัวเองได้
เออ
เพิ่ม
ไม่ดูแล้วถุงไหนฝั่งนู้นแหละมุมนู้นเลย
แม่พรุ่งนี้ไปลงซื้ออะไรนะ
อืมไปมุมฝั่งนู้นมุมฝั่งนู้นมุมฝั่งนู้น
ไหน ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละเห็นไหม ดามบล็อกเออไปเรียนรู้จักดามบล็อก
เปล่าเปล่าลู ก
แน่นอนเออพอจะไปอยู่ ก็จะให้ครูหมด
ดำบอก
<laughs> ไปเรียน กลับมาหนูไม่รู้อะไร
ว่าไปแต่ประแกกับครูนะ
พักละอันเดียวเอง
เออไปเรียนก็มีประโยชน์รู้เรื่อง
หนูช่วยน้องได้ไหม ตื่นเช้ามาแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันเป็นชุดไปโรงเรียนเลยกินข้าว
ก็
ก็ดูต่อคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้
ไปแต่เช้าอ่ะไปแต่ฟันโรงเรียนไม่เปิดประตู
คิว แสนดีครับ
ไอเรื่องเครื่องอะไรเงี้ยมันจำง่ายอยู่
ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ